คุยเรื่องประเด็นเลยเนาะเยอะเลยมาครับพี่ทีหนังหลายคนก็เสียดายกับบทบาทตรงนี้อะไรเงี้ยพี่ครอยากยังไงบ้างการนี้จริงๆก็มีการเวิร์กช็อปหลายหลายครั้งลวค่ะว่าเราจะไปกันในทิศทางไหนเคมีเ e ข้ากันไหมจริงคือมองว่าเคมี M e มันเข้ากันแต่ว่าบทต่างๆที่ในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆจริงๆหลายๆอย่างก็อาจจะมีการคุยกันว่าเอเรื่องนี้พร้อมเรื่องนี้ไม่พร้อมอะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็คือเราเรา ด้วยตัวละครเรามันไม่ได้ไม่ได้มีอะไรต้องแบบปรับมากมายอยู่แล้วจะเป็นเรื่องของอินเนอร์มากกว่าอะไรเงี้ยก็สามารถรอได้เพราะว่าที่เลื่อนไปแล้วก็มองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาทุกอย่างมันมีช่วงเวลาความเหมาะสมของมันด้วยแหละถ้ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาก็อาจจะยังแบบว่ามีการหนังไม่ได้ยกเลิกค่ะแต่ว่าแค่เลื่อนในการถ่ายทําไปแค่นั้นเองเ<ค>มื่อคนมาคิดเข้าใจผิดว่ามันกลายเป็นคนเซิลไปเลยอะไรเงี้ยไมใ่ใช่ใม,ไม่ไมไม่ค่ะก็คือจริงๆได้มีการพูดคุยว่า อาจจะเป็นสิ้นปีนี้หรือว่าเป็นต้นปีหน้าเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะสะดวกผ่านงเรื่องเวลาด้วยค่ะส่วนตัวพี่ฟ้ามีโอกาสได้คุยกับน้องพีไปถ่ายเรื่องตรงนี้อะไรคือจริงๆเข้าใจเขานะเพราะว่าตอนที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเราก็เห็นถึงความพยายามของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มทุนเหมือนกันแต่ว่าเราเข้าใจว่าความพร้อมของคนเรามันันหลายอย่างที่จะต้องแบบข้านส่วนของคาแรคเตอร์เรา ฟ้านักใจตรงไหนบ้างโอ้มันมันโหดมากค่ะเพราะของอีฝ่ายเขาก็หนักเหมือนกันหนักเขาเปลี่ยนแปลงอะไร้ขนาดไหนหนักค่ะคือจริงๆเรื่องนี้คนอาจจะมองว่าแบบแอบแอบสปอยนิดนึงคนอาจจะมองว่าเป็นเฮ้ยเป็นการมาจิ้นกันแบบน่ารักน่ารักหนังรักหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นดราม่าที่ดราม่าแบบโหดมากจริงๆอ,อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในแง่ของความเตรียมใจคือเตรียมใจไว้แน่นอนว่ามันหนักมันหนักใช่ค่ะก็เลยต้องมีการเวิร์กช็อปกันก่อนเป็นเดือนค่ะเดือนกว่าแล้วพอมันเลื่อนมาอย่างนี้แล้วมันจะรบคิวที่เรารับงานไหมไหมว่ามันต้องสลับยังไงบ้างก็จริงๆก็มีค่ะถ้าให้พูดตามความจริงก็มีนิดหน่อยเพราะว่าคิวที่เราเตรียมที่จะไปถ่ายเนี่ยมันก็ประมาณเดือนหนึ่งที่เราเคลียร์กันไว้ก็ พอมันค่อนข้างที่จะกระทันหันคิวงานเราที่ที่เราไม่ได้รับไว้ตอนแรกมันก็เลยเหมือนแบบโอเคเราก็มีแบบเสียงานไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคค่ะเข้าใจได้มันมันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นพี่นาอาบอกให้เราพักแต่ว่าที่ยืนก็กลับมาหนักเหมือนเดิม <laughs> จริงจริงมันก็ไม่ได้พักนะเพราะว่าเหมือนแบบโอเคช่วงจังหวะที่เราดีลไว้ตอนแรกว่าเราจะไปถ่ายหนังเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นมาซ้อมโชว์รอบไฟนนลที่จะถึง ของน้องๆมิชแกนไทยแลนด์2023แทนแล้วก็ห็นล่าสุดเราก็นลยจะเตรียมไปอเมริกาคอนทัวร์ออนทัวร์ใช่ค่ะก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตที่อเมริกาไปกับชารอน,นะคะ่ะมันจะไม่เราภาเกี่ยวกับงานที่จะต้องไปเดินเมืองคาน <c oughs> มันเสียดายมันตรงรู้สึก <c oughs> เสียดายค่ะแต่ว่าด้วยความที่พอเขาดีลมาตอนหลังเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธงานที่เราวางแลนไว้หมดแล้วได้อะไรเงี้ยค่ะอย่างมือคาน สปอยได้ไหมว่าถ้าเกิดต้องไปประมาณไหนอะไย่างเงี้ยหรือว่ายังไงอันนี้ก็ต้องต้องให้ทางทางดีกว่าใช่เพราะว่าพี่เจ้าบอกว่าตัดสินใจวินัยที่สุดท้ายว่าไม่ทันแน่นอนที่ประเทศจีนจริงๆหนูก็เพิ่งมารู้พร้อมวันนั้นแหละของวันที่เชิญไรปเล่นใช่งานหลายอย่างคือจะรู้แบบกระชั้นชิดแบบเออคือเรียกว่าเป็นประสบการณ์เรียกว่าอะไรอ่ะชวนงานกอล์ินเตออร์ยงานหนึ่งค่ะแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างมันต้องโชว์ไปถึงก็ ครื่องลงก,ก็โชว์คืนนั้นเลยจริงๆเราอะมีความเป็นศิลปินอยู่แล้วค่ะในเรื่องของการร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเรา <ๆ S 1> เราก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องห่วงอยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของเล็กน้อยเรื่องของการสื่อสารภาษาอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วใน <Okay. S 1> ในส่วนของตัวโชว์เราเตรียมไว้แค่ไหนจริงๆก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะอาจจะไม่ได้หนูกับน้องเราเราร้องเพลงด้วยกันบ่อยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยความตื่นเต้นก็อาจจะไม่แทาจะไม่ได้มีอยู่แล้วเรื่องโชว์ต่างๆก็คงจะเป็นฟิลที่เราแบบปล่อยจอยสนุกสนุกมากกว่าอย่างเมื่อวาน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกรรมการในห้องดามหลายคนก็ชื่นชมฟิทแบ็กว่าพี่ฟ้าแบบจริงจังขนาดนี้ถไม่รู้ข้อมูลเจ็ดสิบเจ็ดคนครบหมดเลยหนูก็ไม่รู้เหมือนกันคือจริงๆเราก็เราก็ดูตลอดอะไรเงี้ยหลายๆคนก็อาจจะด้วยบอสเขาฝากความหวังว่าให้เราช่วยดูช่วยดูช่วยสแกนหน่อยนะว่าเราหนึ่งเขาก็ไว้ใจเราเรื่องของโซเชียลเรื่องของการทํางานต่างๆว่าเด็กคนนี้สามารถทํางานกับเราได้ไหม เป็นยังไงบ้างในโซเชียลกระแสเป็นยังไงเราก็จะคอยดูตลอดว่าคนไหนมีกระแสไปที่ทางไหนคนไหนต้องปรับอะไรคนนี้มีแววเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ดูคอยดูตลอดค่ะนั่งนั่งตรงนั้นมันรู้สึกยังไงอกว่ากดดันกดดัเออน,นเ,ออเราะเาเคยเห็นแล้วเพราะเราก็เคยไปปีที่แล้วเคยนั่งฝั่งตรงข้ามหนูว่าไม่กดดันแต่ว่าเห็นใจน้องๆมากกว่าว่าพอเราอยู่ในจุดที่ไม่นดกถึงตัวเองตอนปีที่แล้วเราเราคงไม่ได้อยากเจอคําถามที่มัน โหดอะไรมากมายแต่คือจริงๆเราพยายามจะให้น้องๆดึงศักยภาพออกมาบางคนไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะตื่นบางคนยังตื่นเต้นอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามจะให้น้องๆแบบผ่อนคลายแล้วก็ให้คําแนะนําที่ตรงจุดแล้วก็กระชับเวลามากที่สุดอย่างอย่างเคสที่เคยไปเในการอย่างพอมีนานเนีเ่ยแนก็ชื่อชมช็อตมอัแล้วพี่มาแม่เเราได้เคลียรย์ใจกับน้องนรงหน้าๆตรงหน้าเลยจังหวะนั้นรู้สึกว่าแบบรู้สึกแหมว่าถูกจับตาหรือ๋อคิดไว้อยู่แล้ว ใช่เพราะว่าแฟนขับน้องเขาก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวหนูหนูก็มองว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันอาจจะมีการที่เหมือนแบบบางคนสื่อไปอีกแบบแล้วมันก็ตีความกันไปแบบมากมายหลากหลายความคิดอะไรเงี้ยค่ะพอได้พูดคุยถึงได้บอกว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันต้องคุยกันต่อหน้าต้องเคลียร์กันต่อหน้ามันถึงจะแบบชัดเจนอะไรเงี้ยจังหวะที่นนองพี่ฟาบุญ ว่าเขาจะร้องให้ต,ตั้งตั้งตั้งแต่ที่แบบบอสพูดแล้วอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเขาก็พยายามจะข่มไว้อยู่ซึ่งเราก็ถ้าร้องได้ก็คืออยากให้ร้องออกมาเลยมันจะได้รู้ว่าบางทีการที่เราแข่งมากๆมันอาจจะทําให้เราดูเป็นเด็กที่แข็งแล้วก็ดูแบบดูดูพอมันมีผู้ใหญ่นั่งอยู่ด้วยก็เลยอยากให้ถ้าเราเซนซิทีฟเราอยากร้องมันก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรอกก็คือร้องออกมาได้อะไรเงี้ยหลังจากนี้ก็เราดูพัฒนาการ็ไอแต่ว่าตั้งแต่ เท่าที่เท่าที่ดูก็คือวันรุ่งขึ้นน้องเขาก็ดูสดใสขึ้นเลยนี่เหมือ<ร>นได้<ร>ลดน้องอธิบายแล้วก็รู้สึกว่าเลียใจกตอบของน้องเข้าใจกับสิ่งที่น้องสื่อสารตอนแรกว่าความหมายมันต่างกันไหเลยคือจริงๆหนูก็พอจะมองน้องออกค่ะว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าคาแรคเตอร์เขาการพูดนี่แหละคือมันต้องปรับจริงๆอาจจะไม่ได้มีอะไรหรอกแต่แค่การพูดไม่เป็นใช้ใช้คําพูดแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ สินี้ในคนที่สามอีกคนนึงที่เราแค่เรามาไล่กนเลยอีกคนนึงผมก็รู้เพราะว่าอีฟ้าผู้รู้สึกว่าเสียความรู้สึกเราตรงนี้มันยังไงกับกระทบกับจิตใจเรายังไงบ้างคือจริงๆหนูว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันหรอกก่อนตอนช่วงที่เราประกวดเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแต่ว่าไม่ได้สนิทกันไม่ได้มีโอกาสได้เล่นได้คุยกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือหลังจากจบการประกวดไปก็คือแยกย้ายกันทํางานเขาก็ไปสายของเขาเราก็มาสายของเรา กระทบกระทั่งจิตใจเรามาบ้างเล็กน้อยแบบแต่จะมาจากการคําพูดของคนอื่นมาเล่าให้เราฟังว่าเอ้ยมีการพูดถึงเรานะในลักษณะนี้ในลักษณะนี้อะไรแต่เราก็รู้สึกเออไม่จริงหรอกบางทีอยากจะคิดกันไปเองหรือว่าคงไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีโอกาสได้เจอเขาเมื่อเม,มื่อไม่เมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ยก็แบบเดินม,มาหาเราก็บอกเออขอโทษนะที่หนูเคยพูดถึงแม่ไม่ดีเคยพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกสกะกิดในใจว่าเอา เคยพูดไม่ดีหรออะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อะไรก็รู้สึกว่าไม่ใช่เคสนี้แบบรูปเคสไม่ใช่เคส็ดล่าสก่อนหน้านี้ที่จะมาเป็นเคสนี้ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกอ๋อแต่ก็โอเคถ้าสมมติว่าเคยพูดไม่ดีจริงจแต่อย่างน้อยคือเขาเขากล้าที่จะแบบเดินมาขอโทษเราเราก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่นานก็คือมาเกิดเหตุการณ์ในไลฟ์สดขึ้นซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราเป็นคนในองค์กรแล้วเราแนะนําน้องอ่ะ เรารู้สึกว่าการให้กําลังใจหรือการพูดคุยเล่นอาจจะดูในเรื่องของความเหมาะสมจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้ถือหรอกแต่เราแค่อยากให้ดูเวลาแล้วก็เราเห็นว่าเด็กคนนี้หมายถึงตัวมีนาเนี่ยเขาสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วเขากาลังอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่เราอยากให้เขาแบบปรับให้ถูกจุดเหมือนถ้าเราไปเพิ่มความมั่นใจให้น้องในทางที่ผิดเราไม่อยากให้เดินตามตามรอยไปคิดว่าเขาแบบไปได้ไกลกว่านี้แค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกเอ้ยเสียความรู้สึกกับมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เกิดเรื่องนี้แล้วเราก็ ขึ้นมาคือมันมันมีสตอรี่ของมันเลยนะอลันนี้องฟันรู้สึกว่าเขาได้ติดใจกับว่าเราอยู่นะกับคุณคนที่สามคนนั้นนะเขาเอา,เอาคำพูดเรามาพูดแล้วก็มาแตงอะไรอย่างี้นะหนูก็ไม่รู้ว่าติดใจไหมแต่เขาก็ไม่ได้ขอโทษหนูไม่ได้ขออะไรก็หลังจากเกิดเรื่องคือเขาก็ก็หายไปเลยก็ไม่ได้มีการทำอะไร<ด>เลยนะ เขาอันทวิตเตอร์เขโลในทวิตเตอร์เราด้วยแบบไม่ได้ติดตามกันเลในทวิตเตอร์คือบล็อกค่ะเ่าบล็อกเขาบล็อกอันนี้คนเลยมองเหมือนว่ามันไม่เก่าเหล่าไปแล้วถ้าใช้ภาษาข่าวสำหรับหนูหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ตอนเนี้ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วแต่ก็แค่ต่างคนต่าง ต่างอยู่คุณก็ทำงานของคุณไปแล้วก็ทางานของเราต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกั<า><ใ>นแค่นั้นเองผมด้วยความที่ต่างคนต่างมีแฟนคลับเยอะทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการจมตีกับโซเชียลมีเดียซีเรียสกับผมอ๋อไม่ไม่ค่ะเราก็เชื่อว่ามันมันก็แล้วแต่แฟนคลับเขาอาจจะรักที่เขาเป็นเขาแฟนคลับเราก็รักที่เราเป็นเราแล้วก็เคารพ ซึ่งความคิดของแต่ละคนก็ว่ากันไปอ,อย่างวันนั้นอินฟ้าที่เข้าเา77คนอ่ะเรามองไม่เห็นว่าคนไหนจะเป็นร่างสองของเรารรแต่ว่าดูหลายคนรู้สึกว่ามันต้องมีอินฟ้าแต่ว่าคนก็มองไม่ออกว่าคนไหนจะเป็นร่างสองเราเราดูมีแววมั้ยมีค่ะมีแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแบบเราอ,อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจมีความแปลกใหม่ ที่เราว่าเราเราก็อาจจะแปลกไปในอีกระดับหนึ่งเขาก็แปลกไปอีกคือทางหนึ่งซึ่งเหตุผลมองแล้วว่างั้นเถอะมีในใจามีในตจาติ๊กไว้มีแต่ว่าไม่ใช่คนเดียวค่ะก็ต้องใช้ให้เขาใช้เวลาที่เหลือในการพิสูจน์เองอีกข่าวหนึ่งคือนะพี่นวัตถามแล้วเรื่องที่มีคนมาบอกเราว่า รับงานทางตรงทัพข้างนี้เราซีเรียสกับตรงนี้ยังไงบ้างมีผลกระทบยังไงบ้าง <laughs> หนูว่าไม่มีเลยว่าหน <c oughs> ูรู้สึกว่ามันไร้สาระมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทางตัวเพจที่ทําคือมันเป็นเพจอะไรเหมือน <c oughs> หนูใช้คําว่าแบบเพจขยะดีกว่าเรารู้สึกว่ามันถ้าคนเชื่อก็คือก็ก็ก็แล้วแต,แต่วิจารณญาณไปจริงหนูไม่จําเป็นต้องออกมาพูดก็ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราจริงแล้คุณพิารณไว่าเพราะว่ามันก็ดูดีเครดิเรายังไม่ได้พูยค่ะแต่หนูเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วแหละ จริงๆอาจจะเป็นอิงฟ้าอื่นก็ได้ดไม่ใช่อิงฟ้านี้ก็ได้ในการที่เขาแบบพิมพ์เป็นเครื่องฟ้าไหนก็เป็น <c oughs> อิงฟ้าอื่นขอบคุณโ <c oughs> ขอบคุณมากขอบค,คุณค่ะีะถ่ายรูปเนเิร